สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงความรักนะครับของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ให้ผลในช่วงของเดือนเมษายนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงที่แยกออกมานะครับ เฉพาะในเรื่องของความรักเนาะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะเป็นการทำนายโดยกว้างนะ แล้วก็ ถ้าอันไหนไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปนะครับ แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าสามารถเป็นกำลังใจให้ใครได้ก็รับไปได้เลยนะครับ ก็ แล้วก็ฝากกด like กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากกด like เพจนะครับ D.O.Activity เนาะคิดว่าช่วงเมษาน่าจะได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ๆ นอกจากการดูดวงเพิ่มมาอีกหนึ่งทางนะครับ แต่ก็อยู่ในช่องเดียวกันนี่แหละครับ เพราะว่าเราทำหลายๆช่องแล้วบางทีเราก็อาจจะมึน <laughs> นะครับ เราก็เลยจะแยกเป็น playlist ให้เนาะ playlist ส่วนดูดวงก็เข้าไปดูในส่วน playlist นะ ส่วน playlist ที่มันเป็นอันเนี้ยก็ ที่เป็นคอนเทนต์แยกอื่นๆ โดก็จะทำไว้ให้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในส่วนของความรักเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค จะพยายามไม่รีบนะครับ โดยครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของคนที่ มี คบกันอยู่หรือมีคู่กรณีนะ แล้วก็เพิ่งมีประเด็นมาหรือคบกันมามากกว่า 3 เดือน 6 เดือนนะ ก็มาดูในส่วน part แรกนะครับ part หลังเนี่ย จะเป็นเน้นในเรื่องของคนโสดนะครับ แล้วก็จะมีคำแนะนำสำหรับไพ่อีกเซตหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นในส่วน เป็นยังไงกันบ้างนะ ในส่วนของวันอาทิตย์นะครับ บางคนบอกว่าอ่ะแล้วคนโสดไปไหนอะไร <laughs> โดจะติดแท็กไว้เฉพาะที่เป็นภาพรวมนะของเดือนนี้เท่านั้นนะครับ Six of Wands ขึ้นมา เอางี้แล้วกัน ขออนุญาตว่าไม่อ่านหน้าไพ่ให้แล้วกันเนาะ เพราะเดี๋ยวพูดไปแล้วก็จะอธิบายไปด้วยนะครับ อาจจะอ่านหน้าไพ่ในช่วงของการอธิบายแหละครับ คงไม่นี้ ช้านิดนึงนะ พอดีพยายามด้วยแหละครับ เพราะว่า จริงๆอ่ะโดเรื่องความรักโดก็ไม่ได้ดีเด่นไปกว่าอะไรนะ แต่พยายามใช้สติ ในการพูดคุยในการทำนายแล้วกัน อะไรผิดก็อย่าไปทำซ้ำแค่นั้นเองเนาะคนเรานะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะ คนมีคู่กันนะ ตัวตนฝั่งคุณอะ จริงๆอะรักกันค่อนข้างโอเคนะครับ มันเหมือนกับว่ามันมีความสุขอะการให้และการรับที่เท่ากัน ฝั่งคุณและฝั่งเขาอะ ค่อนข้างโอเคนะ ดูเห็น แล้วก่อนหน้านี้ เดี๋ยวอาจจะ ในช่วงมีนาเนาะหรือต่อเข้าเมษาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่ามันมีในเรื่องของการยกระดับความสัมพันธ์กัน ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะครับเดือนนี้ค่อนข้างดีแต่ ดู <laughs> ก็ว่าแต่ก่อนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาพยายาม บางคนอาจจะอยู่คบกับคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นเนาะ หรืออาจจะเป็นตัวชาววันอาทิตย์เองอะที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะครับ ซึ่ง มันก็ถามว่ามันสอดส่องดูแลกันแหละ แต่ในอีกกรณีหนึ่งอะโดกำลังมีความรู้สึกว่าบางคนน่ะ อีโก้สูงมาก ภูมิฐานน่ะเหมือนรักษาภูมิฐานตัวเองแล้วแบบ แทนที่จะอยู่ด้วยกันเพราะ ความเข้าใจเหมือนในช่วง มีนาต่อเข้าเมษาเนาะ มันกลายเป็นว่า ก่อนคบกับหลังคบเนี่ยมันทำไมมันต่างกันเลยกัน <laughs> ที่เราเห็นเลยนะอย่างแรกก่อนเนี่ย โดยรวมอะมันมีการยกระดับความสัมพันธ์แน่นอนแหละแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันเหมือน ไม่ยอมกันเท่าไหร่อ่ะ <laughs> มันเหมือนไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่อ่ะ มันมีบางคนอาจจะมีความเป็นเด็กมีความ เจ้าเล่ห์เกเร อะไรเงี้ยเกเรในเชิงแบบ รักสามเศร้าด้วยนะอันนี้พูดตรงๆ เกเรแบบรักสามเศร้าก็มีแบบ บางทีหาเรื่องทะเลาะกันก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆจนถึงเรื่องที่แบบบางทีการไม่พูดคุยหรือการคาดหวังอะไรบางอย่างที่มันทำให้ หรือสัญญาแล้วก็ไม่ทำตามสัญญาครับมันก็เลยมีความรู้สึกว่า มันมีในเรื่องของความอึดอัดแต่ที่ถามว่าอยู่กันด้วยกันอ่ะมันเพราะอะไรหนึ่ง เพราะลูกครับ บางคนเนาะ บางคู่บางกรณีเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของบุตรลูกเข้ามาซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นความรับผิดชอบร่วมกันหรือภาระอะไรบางอย่างที่มันมี ร่วมกันนะครับ มันก็เลยต้องอยู่ด้วยกันไปก่อน ซึ่งถามว่า ในช่วงกลางเดือนมันมีความอึดอัดเกิดขึ้นอย่างรุนแรง โดยต้องบอกแบบนี้เลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้นเดือนน่ะหลังจากที่คุณน่าจะ ทำความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นแหละ บางคนอาจจะมีแบบ แต่งงานแต่งอะไรกันไปเนาะ หรืออย่างน้อยไปอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ปัญหาเดิมๆมีปัญหาการไม่ฟังการไม่ปรับตัวเข้าหากันมี และปัญหาในเรื่องของความคาดหวังว่าอีกฝ่ายจะปรับตัวให้เราได้ไหมมี ซึ่ง มันทำให้มีความรู้สึกว่าอาจจะมาไวไปไวได้เลยนะ ถามว่าทำไมโดถึงบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักสามเศร้า เริ่มจาก คนวันอาทิตย์ก่อนนะ แฟนของคนวันอาทิตย์ก่อนนะเขาเป็นยังไงบ้าง เคมีมีบุคคลสาธารณะเนาะ ใจกว้าง ใจใหญ่หรือมันมีในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเนาะที่บางทีมันอาจจะต้อง พูดคุยกันอะ อาจจะต้องอยู่ด้วยเพราะเงินเพราะลูกเพราะอะไรอย่างเงี้ยผลประโยชน์หรือบางทีทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันมีการไปต่อในความสัมพันธ์ไหมมี บางคนก็แต่งงานไปแล้วบางคนก็แบบ อยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่ด้วยกันน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทำไม การปรับตัวเนาะ มันยากเหลือเกิน โดยต้องใช้คำนี้เลยนะมันยากเหลือเกิน แล้วแต่แฟนคนวันอาทิตย์อะทำงานหนักหน่วงมากนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลย มันเหมือนกับว่า เขาก็มีอะไรที่บางทีเขาก็ต้องไปจัดการต้องไปเคลียร์เนาะในเรื่องของการงานแล้วพูดตรงๆว่าช่วงเนี้ยเขาต้องติดต่อคนค่อนข้างเยอะ ซึ่งพออ่านรวมๆแล้วมันเหมือนกับว่า เคมีสาธารณะเขาก็มีบางทีเขาไม่ได้มีเวลาให้กับคุณเขาในการที่เขาต้องเจียดเวลามาให้คนวันอาทิตย์อะ มันก็จะมีในเรื่องของการที่เจียดเวลาไปทำอย่างอื่นซึ่งอาจจะเป็นเรื่องงานเขาก็ได้นะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องรักสามเศร้าอย่างเดียวคือบางคู่บางกรณีนะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของการงานที่บางทีเขาก็อยากปลีกตัวมาอยู่กับคุณ ซึ่งเขาก็ทำไม่ได้ โดยถึงได้บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีในเรื่องของการปรับตัวจริงๆเพราะว่า ถ้ายังจำกันได้เนาะตอนที่โดเปิดในส่วนของเดือนมีนา การปรับตัวเข้าหากันอะ มันปรับยากเหลือเกินนะ <laughs> ปรับอะไรไม่ได้สักอย่าง ซึ่งมันก็ทำให้เขาต้องปล่อย ทีนี้ภาพรวมทั้งเดือนนะ ไล่มาทีละสเต็ปก่อนนะ ว่าในช่วงต้นเดือนมันเป็นยังไง การพูดคุย การคาดหวังอะไรบางอย่าง ที่มันไม่สามารถปรับเข้าหากันได้แหละ ฝั่งของแฟนวันอาทิตย์นะ บอกไปแล้วก็ทำไม่ได้ ว่าเราต้อง เฮ้ย เราต้องการแบบนี้ เราต้องได้แบบนี้ คนวันอาทิตย์บางทีแอบเป็น perfectionist เหมือนกันนะ เราคาดหวังว่าให้แฟนเราเป็นแบบเนี้ย แต่เขาทำไม่ได้ ซึ่งบางทีมันมีในเรื่องของการพูดคุยหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ลงตัว ในอีกกรณีหนึ่ง หรือในช่วงกลางเดือนนะ เขาอาจจะมีอีกคนหนึ่งที่ก็รอเขาอยู่ หรือมีอะไรบางอย่างที่เขาก็ไม่ได้บอกคนวันอาทิตย์ทั้งหมด อันนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ด้วย ซึ่งบางทีอ่ะ ถามว่าเขาไปแล้วไปรับไหม บางทีมันมีในเรื่องของการปลีกตัวจริงๆนะครับ แย่งชิงเวลากันได้ไหม ได้ แต่ถามว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ถ้าคุณยังเป็นตัวจริง ถ้าคนวันอาทิตย์เป็นตัวจริงของเขานะ ต่อให้มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าบอกว่าเป็นตัวจริงของเขา เขาจะเลือกตัวจริง แต่อย่างที่โดบอกเนาะ ว่ามันปรับตัวกันไม่ได้ สักระยะแล้ว ผลที่ตามมาคือ ปลายเดือนอาจจะมีการจบกันจริงๆนะครับ ก็คือแบบ มันเรื่องของความใจร้อนอะ แล้วพูดตรงๆว่าอีกคนฝั่งคนวันอาทิตย์เองก็มีความรู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้ว ในขณะที่แฟนของคนวันอาทิตย์ก็นี่เลยครับ The Tower ขึ้นมา แล้วพูดตรงๆนะ อย่าเลิกกันตอนขับรถ อย่าเลิกกันตอนที่ทำอะไรเสี่ยงๆ มันเสี่ยงต่ออุบัติเหตุเนาะ เพราะอารมณ์ของคุณนะไม่นิ่งเลยทั้งเดือน เราต้องบอกแบบนี้เลยครับ ซึ่งแฟนคนวันอาทิตย์โดยรวมนะ มันเหมือนกับว่าเขาคาดหวังว่าให้คุณเข้าใจเขามากกว่านี้ แต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้ แล้วอย่างที่เราบอกว่าปัญหาก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องของการปรับตัวเพียวๆล้วนๆเลย ซึ่งถามว่าเขาทำได้ไหม เขาทำให้คนวันอาทิตย์ไม่ได้ หรือคนวันอาทิตย์ก็มีบางอย่างที่ เขาน่าจะไม่ชอบ ในส่วนของคนวันอาทิตย์นะ ในอีกกรณีหนึ่ง โดก็มีความรู้สึกว่าเขาก็น่าจะมีบางความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะ ตั้งใจจะกลับไปหาคนเก่าๆ โดมองอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ เพราะว่า choice ในตัวเลือกหรือคนที่อาจจะมีแบบ เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย มี คนที่เป็นตัวสำรองสำหรับเขาอ่ะมี แล้วบางทีมันเป็นเรื่องของการ หาเรื่องเพื่อที่จะจบกับตัวจริง ก็ได้ก็มีเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งว่าบางทีความรับผิดชอบในที่นี้มันค่อนข้างเยอะแล้วการที่ คุณมาคาดหวังกับเขาด้วยอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สร้างความกดดันให้เขาโดยที่มันไม่รู้ตัว มันก็เลยเป็นว่า เดือนนี้มันกลายเป็น ไปโฟกัสในมุมของตัวเองต่างคนต่างอยู่มุมของตัวเอง ซึ่งความสัมพันธ์ การให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ กับคนวันอาทิตย์อ่ะมันก็เลยลดลง แต่คนวันอาทิตย์อ่ะก็น่าจะรู้แหละเพราะด้วยความที่บางทีอ่ะบอกไปแล้ว พูดคุยไปแล้ว ซึ่งอันนี้เขาทำไม่ได้แน่ๆก็เป็นทรงนี้เลยครับสำหรับทั้งเดือนนะของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ <coughs> ทีนี้คนโสด เหรอ คนโสดอะโดค่อนข้าง จริงๆอะคุณโหยหากับการที่บางทีมันมีคนเก่าๆกลับมาด้วยนะ คนวันอาทิตย์นะครับมันมีในเรื่องของคนเก่าๆความรู้สึกเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆหรืออะไรเก่าๆที่กลับเข้ามาด้วยนะครับ หรือบางทีคุณมีความรู้สึกว่า เราโหยหาคนอื่นมากเลยแต่ว่าคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตคุณอะมันไม่ได้ตอบโจทย์ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าบางทีอาจจะอยากกลับไปหาคนเดิม ไม่รู้ว่าเพิ่งมีกรณีมันนานมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำคือเขาจะกลับไปหาคนเดิมคุณอยากกลับไปหาคนเดิมอยากไปปรับความเข้าใจอยากไปทำความเข้าใจกันใหม่เริ่มต้นความเข้าใจกันใหม่ มันมีในเรื่องของการ ถามว่าง้อกันไหมมันก็มีนะครับ มันมีในเรื่องของการง้อกัน ง้อนะแต่ไม่ปรับตัว คือถามว่าอยากง้อไหมอยากง้อมากเลย แต่ถามว่าอยากปรับตัวไหมไม่อยากปรับ ถ้าหรือในอีกกรณีหนึ่ง สำหรับคนที่โสดนะ มันเหมือนกับว่า คนที่กลับเข้ามาหาคุณจะต้องปรับตัวเข้าหาคุณอย่างเดียว หรือต้องเป็นไปในเวที่คุณยอมรับได้ ในเวที่คุณสามารถ ทำความเข้าใจอะไรได้มาก ในเวที่คุณสามารถแบบว่า เข้าถึงตัวตนของ คนที่จะมาเป็นแฟนกับเราได้ แล้วมันเกิดความสัมพันธ์ความอึดอัด โดยที่ ต่างฝ่ายต่างไม่พูดกันด้วยนะ คือวันอาทิตย์อาจจะมีการพูดก่อนในช่วงอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนแบบว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะเข้ามา ไม่ว่าใครก็ตามนะ ทั้งคนเก่าหรือคนใหม่ที่กำลังเข้ามาเนี่ย ถ้าอยู่ไม่ปรับตัวเข้าหากันอย่างเงี้ย ฉันก็ต่างคนต่างไป ฉันก็ขอรักอิสระตัวเองแล้วกัน ซึ่งมันจะเกิดในช่วงปลายเดือนไปแล้ว สำหรับคนที่เพิ่งแบบ คนโสดที่แบบ เพิ่งจะ เขาเรียกว่าอะไร โสดแบบมีคนคุยก่อน การพัฒนาความสัมพันธ์อะมีไหม มี แต่ พัฒนาแบบ ไปไม่สุด เข้าใจใช่ไหมครับ พัฒนาแบบไปไม่สุดก็คือว่าอยากพัฒนานะ แต่มันเหมือนมันก็มีบางอย่างที่บางทีมันไปไม่สุด ในเรื่องของคำพูดก็มี ในเรื่องของ choice ทางเลือกที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียวก็มี ซึ่งต่างฝ่ายก็อาจจะโอเค งั้นก็บายบายแล้วกัน สำหรับคนโสดนะ มันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างแบบอยากปรับตัวเข้าหากันมากอะแต่บางทีมันก็ โอ๊ยปัญหาเยอะปัญหาจุกจิกแล้วบางทีมันสร้างความอึดอัดความคาดหวังที่ว่าจะ ความคาดหวังบางทีมันมาจากคนวันอาทิตย์ด้วยเองหรือว่าไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะแต่ว่าหลักๆดูจะ ที่คนวันอาทิตย์ก่อนเพราะว่าเท่าที่ดูนะมันเหมือนกับว่าคนวันอาทิตย์น่าจะบอกไปแล้วทุกอย่างแล้วว่า ฉันต้องการแบบเนี้ย คุณเป็นให้ฉันไม่ได้ไง แล้วมันก็ทำให้เขานึกถึงแบบ choice อื่น หรือคนอื่นๆที่บางทีแล้วบางคนอาจจะมีในเรื่องของคนเก่าๆที่บางทีเขาก็ตัดไม่ได้ด้วยนะสำหรับคนที่มีโสดแล้วมีคนคุย โสดที่มีคนเก่าบ้างเป็นยังไง เดือนนี้คุณบอกเลยว่า อย่างที่โดบอกเนาะถ้าจะมีคนเก่าๆกลับมาถ้าจะมีคนเก่าๆกลับมาหนึ่งคุณต้องเป็นในหลายๆอย่างที่ฉันอยากให้เป็น ซึ่ง อึดอัดหรออึดอัดก็ทนนะ <laughs> เพราะฉันต้องการคนแบบนี้ แล้วมันมีในเรื่องของความคาดหวังเข้ามาด้วย ไหนจากการปรับตัวอีกนะที่บางทีอาจจะมีด้วยความต่างเนาะ ที่บางทีปรับตัวเข้าหากันไม่ค่อยได้เท่าไหร่โดไม่จัดนะ ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ ที่คนเก่าๆเคยทำไว้ก่อนหน้านี้จะดีหรือไม่ดีแต่บอกเลยว่าเดือนนี้เขาค่อนข้างที่จะ หนึ่งงานเขาก็เยอะสองคือ พอกลับเข้ามาแล้วมันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้กลับมาแบบตัวเปล่าเล่าเปลือย เขาน่าจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่เขาน่าจะ พอไปเริ่มใหม่แล้วเขาก็ไม่ได้ตัดจบกับทางนู้นมาทีเดียวไง แล้วพูดตรงๆว่าช่วงนี้มันมีแต่คนที่แบบพยายามเข้าหาเขาเยอะ แต่การกลับมาของเขาอะมันเหมือนกับว่ากลับมาเคลียร์ปัญหากลับมาเคลียร์ใจแต่ถามว่าสุดท้ายผลที่ได้ออกมาคือมันก็จะเป็นทรงเดิมๆนะครับ ทีนี้ ไพ่อยากแนะนำอะไรในช่วงเดือน เมษาของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ ขอ3ใบนะ ไพ่ขึ้น Queen of Cups ขึ้นมาอย่างแรกก่อนเนาะ บางคนอ่ะ มันมีในเรื่องความใจเย็นที่บางทีการหรือบางทีการที่แบบ คาดหวังว่าให้คนรักเราจะเป็นแบบเนี้ย ความคาดหวังคุณค่อนข้างเยอะจริงๆนะเพราะเหมือนกับว่าเราก็อยากได้คนที่ดีที่สุดพร้อมที่สุดแต่ธรรมชาติของคนนะครับมันไม่สามารถเป็นแบบสิ่งที่คุณต้องการได้ทั้งหมดอันนี้เราก็ต้องเข้าใจ และไพ่มันอาจเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยคือหมายถึงว่าอาจจะแบบฝั่งเขาเองที่มานั่งคาดหวังกับคุณเองอ่ะ มันก็เป็นไม่ได้ตามนั้นด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูเนาะ ใบต่อมา Five of Wands มันเหมือนกับว่า อย่างที่บอกเนาะบางคนมันมีในเรื่องของ ยิ่งคนโสดที่มีคนคุยอะครับมันเหมือนกับว่า มันมี เรื่องที่เขาอะน่าจะไม่ได้บอกเราทั้งหมด แล้ว มันน่าจะจับได้ด้วยซึ่งถามว่าพอเราเห็นแล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นความอินุตุงนะหรือในอีกกรณีหนึ่งเขาก็สับสนนะ มันเป็นความสับสนที่บางทีเขาสับสนว่าเอ๊ะฉันจะเลือกคุณดีใช่ไหม หรือในอีกมุมหนึ่งมันเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมว่า โอเคถ้าเกิดว่าคุณอันนี้ไม่ได้เราก็ bye bye เลยดีไหม ซึ่งถามว่า ไพ่อะไม่ได้อยากไม่ต้องทำตามไพ่ก็ได้นะ คือไพ่อะ ค่อนข้างอีลุงตุงนังเนาะอย่างแรกคือขอให้คุณเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถทำได้ตามเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เราต้องการให้เขาทำ หรือ เขาไม่สามารถที่จะ เคลียร์กับอีกบุคคลหนึ่ง หรือความสัมพันธ์หลายๆอย่างที่เขาก่อขึ้นมาเองได้ ก็ bye bye กันเท่านั้นเองใบต่อมาครับ Ten of Cups โนมองว่าบางทีอะ อย่างที่โบบอกเนาะมันมีในเรื่องของการยกระดับความสัมพันธ์มาแล้วก่อนหน้านี้สำหรับคนมีคู่ ให้ถามตัวเองดีๆนะคนวันอาทิตย์ว่าคนที่คุณคบอยู่อะ ใช่ครอบครัวคุณจริงหรือเปล่า แค่นั้นเลย ถ้ายังใช้ครอบครัวคุณต่อคุณก็แค่ไปต่อแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าจับเข่าคุยกันแล้วความเป็นครอบเป็นครัวมันไม่เหลือแล้ว อย่ามาระแวงกันให้เสียเวลาเลยครับ แค่นั้นเอง แต่ถ้ามีความรู้สึกว่า อันนี้ดูให้ทางเลือกไว้อย่างเดียว คุณจะตัดสินใจยังไงแล้วแต่คุณเลย ซึ่งบางคนอ่ะมันก็มีจริงๆว่าแบบโอเค ถ้าคุณยังสับสนอยู่ คุณก็อยู่ในมุมของตัวเองต่อไปแล้วกัน แต่ฉันก็จะเลือกคนที่สามารถเป็นครอบครัวให้กับฉันได้ดีกว่า แค่นั้นเลยครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ นะครับ ทีนี้ไพ่ออราเคิลอยากแนะนำอะไรนะครับสำหรับคน ที่เกิดวันอาทิตย์ นะครับ Fresh Approach ครับ มีอีก2ใบนะอ่ะ Intuition กับ S อ่ะ Intuition นะ แล้วก็ Acceptance of Love อ่ะ โอเค อย่างแรกก่อน Fresh Approach ครับ Fresh Approach นี่มันเป็น เราต้องบอกก่อนว่า Fresh Approach เนี่ยมันเหมือนกับว่า ขอให้คุณตั้งสติในการ คบคนนะ ครั้งเอาคนมีคู่ก่อน ในเมื่อเราเลือกมาแล้ว นะ แล้วคนนี้ยังเป็นครอบครัวเราอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในใจจะต้องเคลียร์ จะต้องชัดว่ายังไงเขาก็คือครอบครัวเรา แต่ถ้าไม่ใช่ต้องเปิดใจแล้วครับ มันจุดบางคนเลยจุดที่จะยอมความกันได้อะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ Intuition อยากให้คุณใช้สติมากกว่าใช้อารมณ์ เพราะบางคนมันมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามา แล้วบางทีความคาดหวังที่บางทีเราทำให้เขาไม่ได้ แล้วบางทีเราไปใจร้อนกับเขา หรือแฟนคนวันอาทิตย์อาจจะเกิดความใจร้อนกับเรา คนโสดก็ต้องบอกว่า mindset คุณอะ พยายามมองให้อะไรให้มันเป็นธรรมชาติเนาะ มองอะไรให้มันเป็นความสดใสว่า เขา หรือมองในความต่างของมนุษย์ทุกคนว่า มนุษย์ทุกคนมันก็มีความแตกต่างของตัวเองเนาะ มันก็เขาก็คงทำได้ให้เราเท่านี้หรือเปล่า ลึกๆมันเหมือนการปลงนะ แต่ ในความปลงอะ เรายอมรับได้มากน้อยแค่ไหนล่ะสำหรับคนโสด ถ้ายอมรับคนนี้ไม่ได้ คนอื่นยังมีอยู่นะครับ คนอื่นยังมีให้คุณเลือกอยู่ เพราะสิ่งที่ต่อมาคืออะไรครับ Acceptance of Love ครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณเลือกคนนี้มาแล้ว ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ ถ้าคุณเลือกคนนี้มาแล้ว ยอมรับให้ได้ ยอมรับให้ได้ในสิ่งที่เขาเป็น ไม่ว่ามันจะหนักจะเบา หน้าที่ของคุณคือหนักแน่น หนักแน่นเลยครับว่า ในเมื่อเขาปรับให้เราเท่านี้ หรือบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของ รักสามเศร้า ยิ่งบางคนถ้าเป็นตัวจริงด้วยนะ คุณก็ต้องยอมรับให้ได้นะ ว่า โอเค คนนี้แหละ อย่างน้อยคือเขาก็ซื่อสัตย์กับตัวเราที่เป็นตัวจริง แต่ในกรณีที่ความสัมพันธ์ถ้ามันไม่ชัดเจนอะ ดวงก็มีความรู้สึกว่า ยอมรับไม่ได้นะ ถ้าวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับไปหาตัวจริงของเขา แค่นั้นเลยครับ ซิมเพิลมาก โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ใน12 ราศีแล้วก็เดือนหน้านะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ